ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เตรียมพร้อมสอบท้องถิ่นในรอบปี หกสี่ นี้นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมารู้จักกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ให้มากขึ้นนะครับโดยผ่าน ยี่สิบ ข้อคำถามนะครับ ว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นี้คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับ ทำมาเพื่อทบทวนนะครับหากใครยังไม่ได้อ่าน ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับผมก็ สามารถไปอ่านก่อนได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นการ ลุย ข้อสอบแล้วนะครับผมตะลุยโจทย์แล้วนะครับเพื่อที่จะได้มาทบทวนแล้วก็มารู้จัก ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาทำความรู้จัก ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กันก่อนนะครับว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นี่คืออะไรนะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับเป็นวิสัยทัศน์เชิงนโยบายนะครับของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับหรือ โมเดลพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยบนวิสัยทัศน์ที่ว่า มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับที่มีภารกิจสำคัญเลยนะครับในการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศต่างๆในด้านต่างๆนะครับเพื่อปรับแก้ไขจัดระบบปรับทิศทางและสร้างหนทางการพัฒนาให้ประเทศมันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม ก่อนที่จะถึง ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แน่นอนนะครับจะต้องผ่าน หนึ่งจุดศูนย์ ก่อน สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับก่อนที่จะมาถึง สี่จุดศูนย์ นะครับอ่ะเรามาดูกันว่า ไทยแลนด์ หนึ่ง สอง สาม สี่จุดศูนย์ เนี่ย ในแต่ละยุคในแต่ละสมัยเนี่ย มันแบ่งกันยังไงบ้างนะครับ ประเทศไทยในยุค หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเป็นยุคของเกษตรกรรมนะครับคนไทยเนี่ยมักจะปลูกข้าวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็นำผลผลิตที่ได้เนี่ย ไปส่งออกขายเพื่อสร้างกำไรในการดำรงชีวิตนะครับผมส่วนประเทศไทยในยุค สองจุดศูนย์ นะครับตรงเนี้ยจะเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมเบาครับ ในยุคนี้จะใช้แรงงานที่มีราคาถูกนะครับแต่เริ่มจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเข้ามาช่วยในการผลิตบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นการผลิตเสื้อผ้านะครับ กระเป๋าเครื่องดื่มเครื่องเขียนเครื่องประดับอาหารเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับผมในยุคนี้ประเทศนะประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับผมส่วนไทยแลนด์ สามจุดศูนย์ นะครับยุคนี้นะครับเราจะเข้ายุค เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมหนักนะครับจะมีการผลิต และการขายสินค้าส่งออกมากมายนะครับผมอย่างเช่นพวกเหล็กกล้านะครับรถยนต์นะครับก๊าซธรรมชาติหรือปูนซีเมนต์ที่ เป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับ โดยพึ่งพาเทคโนโลยีจากทางจากต่างประเทศนะครับ เพื่อเน้นการส่งออกเป็นหลักนะครับผม ส่วน ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นการที่ เอานวัตกรรมนะครับผมเข้ามาใช้ แล้วนะครับ ก็คือเป็นเศรษฐอ่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆนะครับผมอ่า อันนี้คือ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะลุยข้อสอบกันเลยครับว่า แนวข้อสอบของ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูครับข้อหนึ่งถามว่าการพัฒนาเศรษฐกิจโดยโมเดล ไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์ หมายถึงอะไรอ่ามีอะไรบ้างครับข้อกอไก่นะครับ โมเดลที่เน้นภาคเกษตรกร อ่าที่เน้นภาคการเกษตรนะครับ ข้อสองครับข้อขอไข่โมเดลที่เน้นอุตสาหกรรมเบา ข้อคอควายโมเดลที่เน้นอุตสาหกรรมหนักและส่งออก ข้ององูโมเดลที่เน้นเศรษฐกิจ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอ่าข้อไหนครับ เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปใช่ไหมครับ ไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์ เป็นยุคของเกษตรกรรมคนไทยมาปลูกข้าวใช่ไหมครับอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า โอเคครับข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งครับ ต่อไปข้อสองครับ การพัฒนาเศรษฐกิจโดยโมเดล ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หมายถึงอะไร อ่าแน่นอนใช่ไหมครับโมเดล ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ก็คือ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมครับ อ่า ก็คือข้ององูนะครับ ข้อสามครับ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อ่าโดยเป็นบันไดกี่ขั้นนะครับในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย จะเป็นส่วนที่ประเทศไทยนะครับต้องการพัฒนาตนเองเป็นหลัก โดยนะครับแล้วค่อยต่อยอดด้วยการ สร้างเครือข่ายนะครับความร่วมมือจากต่างประเทศที่สอดรับกับบันไดสามขั้นนะครับของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของการพึ่งพาตนเองนะครับก็คือการพึ่งพาตนเอง การพึ่งพากันเอง และการรวมกลุ่มอย่างมีพลัง นะครับผมก็คือเป็นบันไดสามขั้นนะครับตรงนี้นะครับ เป็นบันไดสามขั้นนะครับ อ่าข้อสี่ครับ การพัฒนาเศรษฐกิจโดยโมเดล ไทยแลนด์ สามจุดศูนย์ อ่าอย่างที่เรา รู้กันนะครับ ไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์ คือภาคการเกษตร สองจุดศูนย์ ก็คืออุตสาหกรรมเบา สามจุดศูนย์ ก็คืออุตสาหกรรมหนัก สี่จุดศูนย์ ก็คือการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะครับดังนั้น ไทยแลนด์ ในยุค สามจุดศูนย์ ก็คือ อ่าโมเดลที่เน้นอุตสาหกรรมหนักนะครับผม ต่อไปข้อ ห้า ครับ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เปลี่ยนจากการเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับ หรือ traditional farming นะครับ ข้อใดกล่าวผิด อ่า มาดูครับ ข้อกอไก่กล่าวว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย เปลี่ยนจากการเกษตรดั้งเดิมเนี่ย ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ ที่เน้นการบริหารจัดการด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมนะครับ อ่า มาดูต่อครับ ข้อไข่นำไปสู่เกษตรกรสมัยใหม่ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยี ข้อคอควาย ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นเกษตรกรแบบเป็นผู้ประกอบการ ข้ององูครับ ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นเกษตรกรที่ต้องร่ำรวยขึ้น มาดูครับว่าข้อไหนครับ มาดูครับ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนครับว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย เปลี่ยนจากเกษตรกรดั้งเดิมเนี่ย หรือ traditional farming เนี่ย ไปในด้านไหนบ้างนะครับ ประเทศไทยนะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ลักษณะที่สำคัญเลยนะครับ คือการเปลี่ยนจากเกษตรกรแบบดั้งเดิมในปัจจุบันเนี่ย ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่นะครับ ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยีนะครับ หรือเรียกว่า Smart Farming นะครับ โดยเกษตรกรเนี่ยจะต้องร่ำรวยขึ้น และเป็นเกษตรกรแบบเป็นผู้ประกอบการนะครับ อ่า เราลองมาดูครับว่ามีข้อไหนบ้าง อ่า ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยีใช่ไหมครับ ใช่ครับ คือ Smart Farming ที่เน้นเกษตรกรแบบเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมครับ อ่า ข้อนี้ก็ใช่นะครับ ที่เน้น อ่า ที่เน้นเกษตรกรจะต้องร่ำรวยขึ้น อ่า ข้อนี้ก็ใช่นะครับ ดังนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อกอไก่ครับ เขาไม่ได้กล่าวถึงไว้นะครับ ว่าต้องจัดการด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ อ่า ต่อไปครับ อ่า มาดูข้อหกครับ ธุรกิจสตาร์ทอัพเกิดขึ้นในยุคใดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ ในช่วง ไทยแลนด์ สามจุดศูนย์ เนี่ย มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะมันกลับกลายเติบโตได้เพียงร้อยละ สามถึงสี่ ต่อปีเท่านั้นนะครับ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยตกอยู่ในภาวะ รายได้ปานกลางเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากับดักรายได้ประเทศปานกลางนั่นเองนะครับผม ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจึงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสู่ยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ให้เป็นเศรษฐกิจใหม่ก็คือ New Engine of Growth นะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นกลุ่มประเทศที่มีรายได้ขึ้นสูงนั่นเองนะครับ โดยจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะให้เกิดภายใน สามถึงห้า ปีนี้นะครับ อ่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มันเปลี่ยนแปลงในด้านไหนบ้างนะครับ ปัจจุบันนะครับ ไทยแลนด์ อ่า ประเทศไทยเนี่ยยังคงติดอยู่กับโมเดลที่ทำมากและได้น้อยครับ จึงต้องมีการ ปรับเปลี่ยนให้เป็นที่ให้เป็นประเทศที่ทำน้อยเนี่ยแต่ว่าได้กลับคืนมามากนะครับ ต้องเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยไปสู่สินค้านวัตกรรมให้มากขึ้นนะครับ และเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศนะครับ ด้วยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะครับ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะครับ อย่างเกษตรเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนจากเกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ยไปสู่เกษตรแบบสมัยใหม่นะฮะที่มีการเน้นเรื่องระบบการจัดการ โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาที่เราเรียกว่า Smart Farming นะครับ โดยเกษตรกรเนี่ยจะต้องเริ่มร่ำรวยขึ้นและเป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ประกอบการเปลี่ยนจาก เอส เอ็ม อี แบบเดิมๆนะครับเข้าสู่ Smart Enterprise นะครับและ Startup นะครับที่มีศักยภาพที่มันสูงขึ้น และเปลี่ยนจากแรงงานทักษะต่ำเนี่ยไปสู่แรงงานที่มีความรู้เชี่ยวชาญและทักษะสูงยิ่งขึ้นนะครับผม ดังนั้นข้อนี้ก็คือ Startup เนี่ยมันเกิดอยู่ในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับอ่านั่นตอบข้ององูครับ ต่อไปครับข้อ เจ็ด ครับ Value Based Economy คืออะไรนะครับอ่า Value Based Economy คืออะไร ข้อกอไก่ โมเดลที่เน้นภาคอุตสาหกรรม สอง โมเดลที่เน้นอุตสาหกรรมเบา สาม โมเดลที่เน้นอุตสาหกรรมหนัก สี่ ที่เน้นเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอ่าข้อไหนครับ ข้อนี้ก็คือตอบข้ององูนะครับ โมเดลที่เน้นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนวัตกรรมก็คือมันเกิดขึ้นในยุค สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับ เพื่อนำไปสู่ value based economy หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนั่นเองนะครับ โดยมีฐานคิดหลักเนี่ยคือเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรมนะครับ เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะครับ และเปลี่ยนจากเน้นภาคการผลิตสินค้าเนี่ยไปสู่เน้นการบริการที่มากขึ้นนะครับผมอ่าข้อนี้ก็ต้องตอบข้ององูนะครับ ต่อไปข้อ แปด ครับ กระบวนทัศน์ในการพัฒนาประเทศภายใต้ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับอ่าข้อกอไก่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ข้อขอไข่การปฏิรูปวิจัยและการพัฒนา ข้อคอควายการปฏิรูปการศึกษา ข้ององูถูกทุกข้ออ่าข้อไหนครับอ่าข้อนี้ก็คือถูกทุกข้อนะครับผม ก็คือกระบวนทัศน์ในการพัฒนาประเทศภายใต้ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นอีกนโยบายหนึ่งนะครับ ที่เป็นการวางรากฐานการพัฒนาประเทศนะครับในระยะยาว เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการขับเคลื่อนไปสู่การเป็นประเทศที่มั่นคงมั่นคงมั่นคง และก็ยั่งยืนนะครับ ตามวิสัยทัศน์รัฐบาล เป็นรูปแบบที่มีการผลักดันการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับ การปฏิรูปการวิจัยและการพัฒนา และการปฏิรูปการศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ จุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้วยนะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ อ่า ต่อไปข้อ เก้า ครับ ประเทศประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เป็นการเชื่อมโยงเทคโนโลยีหลักที่ต้นน้ำโดยใช้แนวทางใดในการขับเคลื่อน ใช้แนวทางใดครับ กอไก่คืนความสุขให้คนในชาติ ขอไข่สานรักคอควายประชารัฐงองูเดินหน้าประเทศไทย ข้อไหนครับ การขับเคลื่อนประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ให้สำเร็จได้เนี่ยใช้แนวทาง พลังประชารัฐโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคเอกชน ภาคการค้าอุตสาหกรรมภาคเกษตรภาคธนาคารประชาชนชุมชนจังหวัดสถาบันการศึกษาและ สถาบันวิจัยต่างๆนะครับประกอบกับ เอส เอ็ม อี และก็สตาร์ทอัพนะครับเพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันนะครับนอกจากนี้ ยังจะต้องมีโครงสร้างการคมนาคมและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพรวมถึงที่มีอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับให้มากที่สุดเพื่อให้สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายได้ทุกพื้นที่ ในประเทศไทยแบบไม่มีสะดุดนะครับอันนี้ก็คือแนวทาง ประชารัฐนะครับผมแสดงว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ย ใช้แนวทางประชารัฐในการขับเคลื่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ อ่าเหมือนกับข้อที่แล้วนะครับ Value Based Economy อยู่ในโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจใดเมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมครับเหมือนกับข้อนี้นะครับผม โมเดลที่เน้นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะครับก็คือเป็นโมเดล ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ ดังนั้นข้อ สิบ ตอบข้ององูครับ มาดูข้อที่ สิบเอ็ด ครับการพัฒนาเศรษฐกิจโดยใช้โมเดล ไทยแลนด์ สองจุดศูนย์ หมายถึงอะไรอ่าข้อนี้เราก็เคยพูดกันไปแล้วใช่ไหมครับ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเกษตร สองจุดศูนย์ อุตสาหกรรมเบา สามจุดศูนย์ อุตสาหกรรมหนัก แล้วก็ สี่จุดศูนย์ ก็คือการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็คือตอบ ข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่ครับต่อไปครับข้อ สิบสอง ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ จะพัฒนาจำนวนอุตสาหกรรม กี่กลุ่มเป้าหมาย กอไก่สามกลุ่มเป้าหมาย ขอไข่สี่กลุ่มเป้าหมายคอควายห้ากลุ่มเป้าหมายและงองูหกเป้าหมาย อ่า กี่กลุ่มเป้าหมายครับ ข้อนี้ตอบ มีอยู่ห้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ห้ากลุ่มเป้าหมายนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะพัฒนาเรื่อง หนึ่งเลยก็คือกลุ่มอาหารเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพนะครับเช่นการสร้าง ทางธุรกิจใหม่ๆนะครับด้าน เทคโนโลยีการเกษตรและก็เทคโนโลยีการอาหารนะครับสองเลยก็คือกลุ่ม สาธารณสุขสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับเช่นการ พัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพเทคโนโลยีการแพทย์หรือว่าการสปานะครับผม ข้อสาม กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มเครื่องมืออุปกรณ์อัจฉริยะหุ่นยนต์และระบบเครื่องกลที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมครับอย่างเช่นเทคโนโลยีหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ กลุ่มที่ สี่ ครับ ดิจิตอลนะครับผม เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อและ บังคับอุปกรณ์ต่างๆ ปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีสมอง คนฝังตัวนะครับ อย่างเช่น เทคโนโลยีด้านการเงิน อุปกรณ์การเชื่อมต่อโลกออนไลน์ โดยไม่ต้องใช้คนนะครับ เทคโนโลยีการศึกษา e marketplace e-commerce พวกนี้นะครับผม กลุ่มที่ห้านะครับก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์วัฒนธรรม และ การบริการที่มีมูลค่าสูงนะครับ อย่างเช่น เทคโนโลยีการออกแบบธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับ เทคโนโลยีการท่องเที่ยวนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริการอย่างนี้นะครับผม ดังนั้นก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า กลุ่มเป้าหมายนะครับที่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะพัฒนาอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับ ต่อไปครับข้อ สิบสาม ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ใช้แนวทางใดเป็นตัวขับเคลื่อน อ่าเมื่อกี้เราก็ พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ใช้แนวทางใดเป็นตัวขับเคลื่อนครับ แนวทางประชารัฐใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปอ่าแนวทางประชารัฐครับ ต่อไปข้อ สิบสี่ ครับ เพราะเหตุใดประเทศไทยนะครับ จึงต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อ่าเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วครับ เพราะว่าประเทศเรานะครับ ตกกับดักรายได้ปานกลาง ใช่ไหมครับคำคำนี้คุ้นไหมครับ ดังนั้นนะครับ เพราะเหตุใดประเทศไทยจึงต้องเปลี่ยนให้เป็น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ครับ เพราะว่า รายได้ประเทศเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะครับ เราจึงจะต้อง อ่าเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นรายได้ที่สูงขึ้น ให้เป็นประเทศที่มีรายได้รายได้ที่สูงขึ้นนะครับผม ต่อไปข้อ สิบห้า ครับ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยเปลี่ยนจาก traditional เอส เอ็ม อี S นะครับ เป็นไปตามข้อใดนะครับ ข้อกอไก่ เปลี่ยนไปตาม Smart Enterprise ข้อขอไข่ Startup ที่มีศักยภาพสูง ข้อคอควาย Entrepreneur นะครับ Entrepreneur นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแปลว่าผู้ประกอบการนะครับผม อ่า ข้อไหนครับ อ่า ข้อนี้ตอบข้อ งองูนะครับ ก็คือ ข้อกอไก่และข้อขอไข่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับ traditional เอส เอ็ม อี เอส นะครับผม การที่เปลี่ยนจาก traditional เอส อี เอ็ม เอส นะครับผม หรือว่า เอส เอ็ม อี นะครับ ที่รัฐเนี่ยจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ จะ เปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็น Smart Enterprise นะครับ และ Startup นะครับ บริษัทใหม่ที่มีศักยภาพที่มันสูงขึ้นนะครับผม โดยเปลี่ยนจาก Traditional Service เนี่ย ซึ่งมีมูลค่า การสร้างมูลค่าค่อนข้างต่ำเนี่ย ไปสู่ High Value Service นะครับ เปลี่ยนจากแรงงานทักษะต่ำเนี่ย ไปสู่แรงงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ทักษะสูงนะครับผม ดังนั้นข้อนี้นะครับก็ จาก traditional เอส เอ็ม อี นะครับ ก็คือเป็น แบบดั้งเดิม นะครับผมแบบดั้งเดิมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น Smart Enterprise แล้วก็ Startup นะครับ ข้อนี้นะครับ ต่อไปข้อ สิบหก ครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนจากทักษะต่ำไปสู่ขั้นใด มีความรู้มีเชี่ยวชาญมีทักษะสูงอ่าเราพูดไปแล้วครับ ข้อนี้ตอบข้ององูครับ ข้อ สิบเจ็ด ครับ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อไหนบ้างครับ ให้รู้จักเติม ให้รู้จักพอ ให้รู้จักปัน ถูกทุกข้อ อ่า ข้อนี้ก็ถูกทุกข้อนะครับ อ่า ต่อไปข้อ สิบแปด ครับ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนจากเกษตรกรแบบดั้งเดิมนะครับ หรือ traditional farming นะครับ เป็นไปตามข้อใดครับ ข้อกอไก่ เป็นเกษตรกรสมัยใหม่ ข้อขอไข่ เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยี ข้อคอควาย เป็นเกษตรกรผู้ประกอบการข้องูถูกทุกข้อครับ อ่า ข้อนี้นะครับ ตอบ ถูกทุกข้อนะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ ลักษณะสำคัญเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนจากเกษตรกรแบบดั้งเดิมเนี่ย ในปัจจุบันนะครับ ไปสู่เกษตรกรสมัยใหม่ที่เน้นการจัดการและเทคโนโลยี หรือเราเรียกว่า Smart Farming นะฮะ โดยเกษตรกรเนี่ยจะต้องร่ำรวยขึ้น และเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ประกอบการนะครับผม อ่า ใช่ไหมครับ เป็นเกษตรกรสมัยใหม่ อ่า บริหารการจัดการและใช้เทคโนโลยี เป็นผู้ประกอบการครับผม ข้อนี้คือถูกทุกข้อนะครับ อ่า ข้อ สิบเก้า ครับผม ต่อไปข้อ สิบเก้า นะครับ กลุ่มเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยข้อใดผิดครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมาย ห้า กลุ่มนะครับ ข้อใดไม่มีในกลุ่มนี้บ้าง กอไก่กลุ่มอาหาร ขอไข่กลุ่มสาธารณสุข คอควายกลุ่มการลงทุน งองูกลุ่มดิจิตอลครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ มีอยู่ ห้า กลุ่ม ข้อใดไม่ใช่ครับ ก็คือกลุ่มการลงทุนนะครับ ไม่ใช่นะครับ อ่า กลุ่มหนึ่งมีอะไรบ้างครับ กลุ่มหนึ่งก็คือจะมีกลุ่มอาหารเกษตรกรและเทคโนโลยีชีวภาพ กลุ่มสอง กลุ่มสาธารณสุขสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ กลุ่มสาม กลุ่มเครื่องมือ อุปกรณ์อัจฉริยะ หุ่นยนต์ และระบบเครื่องกลที่ใช้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมนะครับ กลุ่มสี่ครับ กลุ่มดิจิตอลนะครับ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อและบังคับอุปกรณ์ต่างๆ โดยปัญญาประดิษฐ์นะครับ และเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะครับ กลุ่มห้าครับ ก็คือกลุ่มกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์วัฒนธรรม และการบริการที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับผม อ่า ต่อไปครับข้อสุดท้ายครับ การทอผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนั้น ถือว่าอยู่ในยุคของประเทศไทยในยุคใดครับ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ครับ อ่า การทอผ้านะครับ อยู่ในประเทศไทยยุค สองจุดศูนย์ ครับ ในยุค สองจุดศูนย์ เนี่ยเป็นยุคอุตสาหกรรมเบาใช่ไหมครับ ยุคนี้นะครับจะมีการใช้แรงงานที่มีราคาถูก และเริ่มจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เข้ามาช่วยในการผลิตนะครับ เช่น เสื้อผ้าใช่ไหมครับ กระเป๋าเครื่องดื่มเครื่องเขียนเครื่องประดับอาหารเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็สิ่งทอต่างๆนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือจะพยายาม ใช้เวลาให้ น้อยที่สุดนะครับในแต่ละคลิปจะเป็นการสรุป จากข้อสอบต่างๆนะครับผมก็คือ อยากจะแนะนำคนที่เตรียมสอบนะครับว่า เราควรจะอ่านฉบับเต็มมาแล้วก็มาจดย่อเองนะครับผมแล้วก็มาทบทวนในการทำข้อสอบด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำข้อสอบเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า เราเนี่ย พลาดอะไรตรงไหนไปนะครับถ้าเราอ่านมาเนี่ย เหมือนเราอ่านเหมือนเราอ่านตัวเต็มมาแต่ว่า แนวข้อสอบเราไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรเราบ้างถูกต้องไหมครับ การทำโจทย์เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะเลยครับว่าเอ้ย ในเรื่องเรื่องนึงเนี่ยเขาจะถามอะไรเราบ้าง แนวข้อสอบมันเป็นอย่างนี้นะอ่าถ้าเราตอบข้อไหนไม่ได้เราก็จะได้กลับไปดูแล้วก็ไฮไลท์เอาไว้อ่าข้อไหนที่เราตอบได้แสดงว่าโอเคตรงนี้ก็คือเราเข้าใจณจุดๆนั้นแล้วนะครับผม ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการสอบนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับในการสอบท้องถิ่นในปีหกสี่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ